ผมกัน กันตพิชญ์ จิตรกรหนุ่มร้อยปี ใช้ชีวิตทั้งหมดไปกับการวาดภาพ ภาพวาดในที่นี้ล้วนเป็นรูปภาพที่มีเรื่องราวต่างๆอยู่ ในรูปภาพเหล่านี้มากมาย มีทั้งสุข ทั้งเศร้า มีทั้งเพื่อนฝูง ครอบครัว และคนที่ผมรัก และทำไมผมถึงอายุร้อยปีน่ะเหรอ เรื่องราวทั้งหมดมันเริ่มจากผมพบเขา ทาดาชิ
นี่ภาพพวกนี้คุณเป็นคนวาดมันเหรอ
ใช่ ผมเป็นคนวาดมันเอง แต่คุณคงดูไม่ออกหรอกว่ามันคือภาพอะไร
อืม ผมดูไม่ออกหรอก แต่มันก็ดูสวย มีเรื่องราวดีนะ
คุณมองว่ามันสวยเหรอ ใครก็ว่ามันแปลกทั้งนั้นน่ะ
ผมก็มองว่ามันเป็นศิลปะอย่างหนึ่งนะ แล้วนอกจากภาพพวกนี้คุณวาดภาพอย่างอื่นอีกด้วยหรือเปล่า
นอกจากภาพพวกนี้เหรอ คุณเห็นว่ามันเป็นภาพอะไรล่ะคุณทหาร
ภาพคนไง คุณวาดคนได้หรือเปล่าอ่ะ ผมอยากให้คุณวาดตัวผมเองจัง
ทำไมผมต้องวาดรูปให้คุณด้วยล่ะ ในเมื่อคุณก็ต้องไปทำสงครามอยู่ดี คุณจะมีเวลาเก็บไว้ดูเหรอ
นี่คุณเลิกเรียกผมคุณทหารสักทีเถอะ ผมทาดาชิ แล้วคุณล่ะ
คุณไม่ต้องรู้จักชื่อผมหรอก เดี๋ยวคุณก็ต้องไป คุณไม่ต้องรู้จักผมหรอก
คุณมาที่นี่ทุกวันหรือเปล่าอ่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาหาคุณใหม่นะ
อยู่นี่นี่เอง ผมหาคุณตั้งนานน่ะ
อ้าว คุณมีอะไรเหรอ
แล้ววันนี้คุณไม่วาดรูปเหรอ
วันนี้เหรอ วันนี้พอดีผมไม่มีกระจิตกระใจจะวาดรูปนะ
สรุปแล้วคุณชื่อว่าอะไรเหรอ
คุณนี่เซ้าซี้จังเลยนะ ผมกัน กันตาพิษ
ชื่อเพราะจังมันหมายความว่าอะไรเหรอ
มันหมายถึงปราชญ์ผู้เป็นที่รักนะ
ผมทาดาชิ ชื่อของผมนั้นหมายความว่า ความซื่อสัตย์และความภักดี
ผมว่าผมไม่ได้ถามนะ
เดี๋ยวก่อนสิคุณวาดรูปให้ผมหน่อย
ไม่ ผมไม่วาดให้
เดี๋ยวก่อนสิคุณวาดรูปให้ผมหน่อย คุณวาดรูปให้ผมหน่อยไม่ได้เหรอ คุณวาดรูปให้ผมเองผมขอละแค่วาดรูปให้ผมเอง
นี่คุณ ผมบอกว่าไม่ก็คือไม่ไง
หลังจากนั้นในทุกๆวันทาดาชิเขาก็มาหาผม มาดูผม และมารอผมวาดรูปในทุกๆวัน ถึงแม้เวลาในแต่ละวันก็ไม่มากที่เราทั้งสองจะได้พบกันก็ตาม แต่ก็ไม่ทำให้ความสัมพันธ์ของพวกเราลดลงเลย มีแต่จะเพิ่มมากขึ้น ทำให้พวกเราทั้งสองคนสนิทกันมาก จนก่อบังเกิดความรัก
คุณรู้หรือเปล่าว่าวันนี้คือวันอะไร
วันอะไรเหรอคุณ
มันคือวันฮานามากิ วันที่เขาให้ลอยโคมไฟ เราแค่อธิษฐานอะไรก็ได้ไว้กับโคมไฟแล้วลอยมันขึ้นบนฟ้า ผมเตรียมมาแล้ว เราไปลอยกันเลยไหม
ได้สิคุณ
คุณอธิษฐานนะ
มันเป็นช่วงเวลาที่มีความสุขมากที่เราได้อยู่ด้วยกัน ถึงแม้จะเป็นเวลาอันสั้นก็ตาม
คุณ ผมไม่รู้หรอกนะ ว่าวันพรุ่งนี้ผมยังจะได้อยู่กับคุณอีกหรือเปล่า
ทำไมคุณถึงจะไม่อยู่กับผมล่ะ
ก็ทุกวันนี้ผมใช้ชีวิตแบบวันต่อวัน มีเวลามาเจอคุณวันละไม่กี่ชั่วโมง คุณช่วยวาดรูปให้ผมหน่อยได้ไหม
ไม่ ผมไม่วาด ทำไมคุณถึงอยากให้ผมวาดรูปให้คุณนักหนาล่ะ
ก็ผมอยากเก็บทุกความทรงจำทุกความรู้สึก ผมไม่รู้ว่าต้องเดินทางอีกเมื่อไหร่ ผมอยากจะมีรูปที่คุณวาดให้ติดตัวไปด้วย
ไม่ ผมไม่วาด ผมอยากให้คุณมาหาผมทุกวันแบบนี้ ยังมีอีกหลายอย่างที่ผมอยากทำกับคุณ ผมขอได้หรือเปล่า คุณไม่ไปไหนได้ไหม
ผมอยากให้คุณได้รู้ว่า ชายที่ชื่อทาดาชิผู้นี้ รักคุณมากเพียงใด หากแต่ภาระหน้าที่ของชายชาติทหารนั้น ย่อมต้องมาก่อนเสียงเรียกร้องของหัวใจเสมอ
ทาดาชิ ทำไมวันนี้คุณมาช้าจัง คุณมีอะไรหรือเปล่า
ผมต้องเดินทางต่อไปที่บางกอก ผมมีเวลาไม่มาก แต่มีสิ่งหนึ่งที่ผมอยากให้คุณเก็บไว้ ผมอยากให้คุณ เก็บนาฬิกาเรือนนี้ไว้ มันคือตัวแทนของผม แล้วสักวันเราจะได้พบกันอีก
ทาดาชิ คุณไม่ไปได้ไหม ผม
ผมต้องไป มันคือหน้าที่ของผม
แล้วรูปล่ะ รูปที่ผมต้องวาดให้คุณล่ะ
สักวันผมจะกลับมาอีก ถ้าผมมีโอกาส ผมคงจะได้เห็นมัน ผมสัญญา ผมจะกลับมาดูรูปที่คุณวาดให้
ทาดาชิ ไปเร็ว คุณไม่ไปได้ไหมทาดาชิ ผมขอโทษ ไม่ไม่โอ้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 ไม่ ทาดาชิ ทาดาชิ
ทาดาชิ
กัน คุณรีบไปหาที่หลบเถอะ เดี๋ยวคุณจะโดนลูกหลงไปด้วย
ไม่ ผมไม่ไป ผมจะอยู่ คุณอย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ
นาฬิกา นาฬิกาล่ะ
อยู่นี่ อยู่นี่
คุณเก็บมันไว้ อยู่นี่ คุณต้องเก็บมันไว้ดีๆนะ มันคือตัวแทนของผม ผมคงไม่ได้ใส่มันอีกแล้ว มันจะ <coughs> เป็นของคุณ เวลาชีวิตของผมใกล้จะหมดลงแล้ว
คุณอย่าพูดอย่างนี้สิ คุณรออยู่ตรงนี้นะ เดี๋ยวผมไปตามหมอมาให้
ไม่ทันแล้ว ผมขอโทษ ผมคงทำตามสัญญาไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่สิ คุณต้องรอด คุณต้องได้ดูรูปที่ผมวาดให้คุณสิ ทำไมคุณไม่ทำตามสัญญาล่ะ
คงไปต่อไม่ได้แล้ว คุณต้องดูแลตัวเองนะ ผมรักคุณนะกัน อยากให้คุณเก็บเรื่องราวดีๆไว้ เรื่องราวของเราทั้งหมด ถึงแม้จะเป็นเวลาอันสั้น แต่มันมีความหมายกับผมมาก ผมคงตามตามสัญญาไม่ได้
ไม่ ทาดาชิ ไม่ ไม่
ผมเสียเขาไปแล้ว เสียไปแบบไม่มีวันย้อนกลับ รูปที่ผมตั้งใจวาดให้เขา เขาไม่มีโอกาสได้ดูมันอีกแล้ว หลังจากนั้นผมก็ใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่สนใจใยดีอะไรทั้งนั้น เพราะคิดว่าเขาจะไม่กลับมา แต่มีสิ่งหนึ่งมันผิดปกติไป เพราะไม่ว่าเวลาจะผ่านไปกี่ปี ผมก็ไม่ดูแก่ขึ้นเลย หรือว่ามันจะเกิดจากคำสัญญากับนาฬิกาที่ทาดาชิเคยพูดไว้ว่า ถ้าหากสัญญาอะไรแล้วนาฬิกาหยุดเดิน คำสัญญานั้นจะเป็นจริง แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะสิ้นสุดเมื่อไหร่ เพราะนี่มันก็ผ่านมา แปดสิบ ปีแล้ว
ในนิทรรศการนี้เป็นภาพของพี่ทั้งหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในทุกๆภาพที่ผมวาด มันมีทั้งเรื่องราว ความทรงจำ และความรู้สึกต่างๆมากมายอยู่ อาจจะเรียกได้ว่าทุกภาพคือชีวิตผมเลยก็ว่าได้ครับ
แล้วที่นี่มีภาพที่สำคัญที่ขายไม่ได้แบบมีผลต่อจิตใจไหมคะ
มีครับ
อืมขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ เชิญทางนี้เลยครับ
นี่ใครเหรอคะต้องเป็นคนสำคัญแน่ๆเลย
ใช่ครับ เขาคือคนที่ผมรอ รอที่จะได้เจออีกครั้ง เหมือนคำว่าอะไรนะครับ ใครบางคนอยู่ในความทรงจำนานกว่าชีวิตจริง <laughs> ประโยคเสี่ยวนะครับ
อืมน่ารักจังเลยนะคะแล้วตอนนี้เขาไปไหนแล้วเหรอคะ
เขาจากไปแล้วครับ จากไปแบบไม่มีวันกลับเลย
อ๋อ <laughs> งั้นหนูขอไปดูรูปอื่นก่อนนะคะ ขอขอตัวค่ะ
มันคงนานมากเลยนะครับที่คุณไม่ได้เจอเขา ถ้าเขาได้มาเห็นภาพนี้ เขาคงชอบน่าดูเลยนะครับ